สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถ support กันด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับผม ก็ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปนี้นะครับ ด้วยโปรแกรมการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลนะครับ คืนวันเสาร์นี้นะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็จะไม่มีคิวลงแข่งนะครับ ทีมลิเวอร์พูลไม่ได้แข่งในวันนี้นะครับ แต่จะแข่งพรุ่งนี้นะครับกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแดงเดือดที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดในเวลา 3 ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะครับ 7 เมษายนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทีมคู่แข่งแย่งแชมป์กับทีมลิเวอร์พูลนะครับ อย่างทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมอาร์เซนอลจะลงแข่งในเกมคืนนี้นะครับ เริ่มกันที่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็จะบุกไปเยือนทีมคริสตัลพาเลซในเวลา 18:30 น.นะครับ ส่วนทีมอาร์เซนอลนะครับ ก็จะบุกไปเยือนทีมคู่แข่งเช่นกันนะครับ โดยบุกไปเยือนทีมไบรตันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าพวกเราชาวลิเวอร์พูลนะครับ ก็สามารถช่วยเชียร์เลยครับ ทีมคู่แข่งนะครับของทีมแมนซิตี้และอาร์เซนอลกันได้เลยตั้งแต่นะครับช่วงเย็นนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ หวังว่าทีมซิตี้และทีมอาร์เซนอลจะสะดุดกันนะครับในเกมช่วงคืนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทีมลิเวอร์พูลนะครับก็แทบไม่จำเป็นนะครับต้องไปสนใจผลการแข่งขันของทีมซิตี้และทีมอาร์เซนอลแต่อย่างใดนะครับ เพราะแค่ทีมลิเวอร์พูลชนะทุกเกมที่เหลือในฤดูกาลนี้อีก 8 เกมนะครับลิเวอร์พูลก็จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในทันทีนะครับ ขอแค่ชนะทุกนัดที่เหลือในฤดูกาลนี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ทีมลิเวอร์พูลแข่งพรุ่งนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเคอร์ติส โจนส์กันนะครับ ล่าสุดเคอร์ติส โจนส์นะครับ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลไว้ว่า ตอนนี้เขาอยากมีส่วนร่วมกับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่มาก และพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะครับที่สามารถทำได้เพื่อช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลให้ได้แชมป์ในทุกรายการที่เหลือในฤดูกาลนี้ เพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชและนักกายภาพบำบัดต่างรับรู้เป็นอย่างดีนะครับว่าช่วงฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเขาทำงานหนักแค่ไหนเพื่อให้ได้กลับมาลงสนามอีกครั้ง ช่วงที่เขาบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับจึงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เขานะครับก็เชื่อว่าถ้าตัวเองฟิตพอลงสนามเมื่อไหร่ เขาก็น่าจะได้รับโอกาสลงสนามนะครับ ดังนั้นเขาจึงจะทำงานหนักให้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้เขากลับมาแล้วและสามารถลงฝึกซ้อมกับทีมได้อย่างปกตินะครับ เขานะครับค่อนข้างพอใจ กับผลงานของตัวเองในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเขามีความสุขจริงๆที่ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งเขาอยากขอบคุณเยอร์เกนคล็อปป์และทีมงานนะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับตัวเขามาโดยตลอดนอกจากนั้นแล้วนะครับโจนยังพูดถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไว้อีกว่าเขามองว่าตอนนี้แม็กกาคือนักเตะคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ไปแล้วนะครับแม็กกาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลด้วยความสบายใจและมั่นใจมาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแม็กกานะครับได้พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมและทีมลิเวอร์พูลได้มากแค่ไหนเมื่อได้ลงสนามนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเคอร์ติส โจนส์นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของฟานไดจ์ก่อนเกมแดงเดือดกันนะครับล่าสุดนะครับฟานไดจ์ก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่เขาอยากล้างแค้นทีมแมนยูในเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้ไว้ว่าเขานะครับยังคงรู้สึกเจ็บปวดและรู้สึกผิดหวังนะครับจากเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูในรายการ FA ครับการแพ้ทีมคู่แข่งไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับช่วงเวลาหลังแพ้แมนยูนะครับถือเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกเจ็บปวดตลอด 24 ชั่วโมงเลยหลังเกมนะครับเพราะเขาอยากกลับไปเล่นรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์อีกครั้งอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เขาไม่โฟกัสกับเรื่องความเจ็บปวดนั้นอีกแล้วเขากำลังโฟกัสกับการนะครับหาวิธีการที่จะช่วยให้ลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีขึ้นในเกมแดงเดือดช่วงวันอาทิตย์นี้เกมในวันอาทิตย์นี้นะครับจะถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่อีกครั้งที่ลิเวอร์พูลต้องเจอเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาจึงหวังว่าลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะได้ในวันอาทิตย์นี้ด้วยการเก็บ3คะแนนกลับแอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลไม่สามารถทำคะแนนหลุดมือได้อีกแล้วนะครับเกมแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นเกมที่มีความหมายกับแฟนบอลทั้ง2ทีมมากเป้าหมายของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือชนะทุกเกมที่เหลือให้ได้ด้วยการทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มีเพื่อโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาเขานะครับกำลังตั้งตารอคอยเกมแดงเดือดช่วงวันอาทิตย์นี้อยู่และหวังว่าลิเวอร์พูลนะครับจะทำงานตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของฟานไดจ์ก่อนเกมแดงเดือดนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ก่อนเกมแดงเดือดของเยอร์เกนคล็อปป์กันนะครับ เรื่องที่1นะครับคล็อปป์หวังว่าแฟนบอลทั้ง2ทีมจะไม่ร้องเพลงล้อเลียนโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับทั้ง2ทีมระหว่างเกมการแข่งขันช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับทั้ง2ทีมต่างเป็นสโมสรฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจึงหวังว่าแฟนบอลทั้ง2ทีมจะโชว์คลาสที่ดีออกมาให้เห็นอย่าร้องเพลงล้อเลียนโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเลยนะครับเรื่องที่2นะครับคล็อปป์หวังว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนจะสู้ด้วยกันต่อไป แม้จะมีบางคนพูดขึ้นมาว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบเรื่องโปรแกรมการแข่งขันช่วงนี้ แต่สำหรับเขาแล้วนะครับ เขาไม่ได้มองว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบเรื่องโปรแกรมการแข่งขันแต่อย่างใด เขาจึงไม่เข้าใจคนที่พูดจริงๆนะครับ ว่าคิดได้ยังไงถึงคิดว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบเรื่องโปรแกรมการแข่งขันช่วงนี้กว่าทีมคู่แข่ง ทีมแมนยูถือเป็นคู่แข่งที่ดีนะครับ เกมแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้จึงจะเป็นเกมที่ยาก ทีมลิเวอร์พูลจึงต้องเตรียมตัวกันนะครับให้พร้อมที่สุด และเรื่องที่3นะครับคล็อปป์เปิดเผยว่าสิ่งที่เขานะครับได้เรียนรู้จากเกมที่แพ้แมนยูในรายการ FA ครับก็คือทีมลิเวอร์พูลจำเป็นต้องปิดเกมให้ได้เมื่อมีโอกาสเป็นผู้ชนะนะครับ หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูในรายการ FA ครับนะครับ พวกเขาก็ได้มีการประชุมร่วมกันหลังเกม เขามองว่าเกมนัดก่อนที่ทีมลิเวอร์พูลแพ้แมนยูทีมแมนยูนะครับเริ่มต้นกันได้ดีนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็เล่นกันได้ดีเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลไม่สามารถปิดเกมได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ข่าวดีก็คือเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้จะไม่มีการต่อเวลาพิเศษ 15 นาที 2 ครั้งอีกแล้วนะครับ เขามองว่าช่วงต่อเวลาพิเศษในเกมที่แพ้แมนยูนั้นเป็นช่วงที่มากเกินไปสำหรับทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับ จนทำให้นักเตะลิเวอร์พูลไม่สามารถควบคุมเกมเอาไว้ได้ และทำความผิดพลาดแบบที่ไม่เคยทำนะครับเกิดขึ้นจนแมนยูสามารถพลิกเกมได้นะครับแมนยูนะครับจะกลายเป็นทีมระดับท็อปในทันทีเมื่อลงเล่นในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับซึ่งทุกคนนะครับก็ต่างรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลจึงจำเป็นต้องหาทางสร้างปัญหาให้กับแมนยูให้ได้ด้วยการพยายามอย่างเต็มที่ถ้าให้พูดตามตรงนะครับนักเตะลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเล่นฟุตบอลกันให้ดีจริงๆนะครับถ้าต้องการอะไรบางอย่างตอบแทนกลับมาในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเยอร์เกน คล็อปป์นะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ล่าสุดของรูเบน อโมริมนะครับล่าสุดรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงอนาคตของตัวเองกับทางโอโจโกสื่อใหญ่ของโปรตุเกสไปว่าเขาเชื่อว่าทีมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในอนาคตไว้อยู่แล้วนะครับเขายังไม่ได้สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเอายังไงต่อไปในอนาคตนะครับก่อนฤดูกาลนี้จะเริ่มขึ้นนะครับเขาได้ให้สัญญาไว้แล้วว่าหากไม่สามารถพาทีมสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ได้เขาก็จะลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากเขาแจ้งเรื่องนี้กับนักเตะตั้งแต่เนิ่นๆไปแล้วนะครับทีมสปอร์ติ้งลิสบอนต้องการคว้าแชมป์ที่เหลือในฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เขาไม่สามารถการันตีได้ว่าจะอยู่คุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอน ต่อไปในอนาคตหรือไม่นะครับก็เรียกได้ว่าพูดแบบตรงๆผ่านสื่อเลยนะครับสำหรับรูเบน อโมริมนะครับพูดเลยว่าไม่การันตีนะครับว่าจะอยู่กับทีมลิสบอนต่อไปในอนาคตหรือไม่นะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับรูเบน อโมริมนะครับก็ยังคงเป็นตัวเต็งอันดับที่ 1 ในเวลานี้นะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากนะครับสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ คืนนี้นะครับช่วงคืนนี้นะครับก็อย่าลืมมา ช่วยนะครับเชียร์ทีมคู่แข่งนะครับมาแช่งทีม คริสตัลไม่ใช่ครับมาแช่งทีมซิตี้และทีมอาร์เซนอลกันนะครับอย่าลืมนะครับ <laughs>